ที่ดอกกระเจียว โอ้
โอ้
ยังไงเลยดอกนี่
ดอกกระเจียวใหญ่ ปาด อย่าเฝ้าจิ้มเฝ้าจิ้มเฮ็ดโซโล่โซโล่เนี่ยออกกล้องก่อนอู้ ให้หายาก โอ้ ดอกกระเจียวใหญ่ครับนี่
โอ้ยนี่ที่เรา
คู่หนึ่งเลยคู่หนึ่งเลยดอกกระเจียว สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผม พบกับผมบ่าวกึมครับมื้อนี้บ่าวกึมสิพาเข้าป่าครับ หาแนวกินแนวอยาก หาผักหาหญ้าหาผักติ้วหาดอกกระเจียวหายอดเขืองหา สูแนวละอีพุกอีหลอกอันไหนมีได้อันใดเอาอันนั้นครับ ฝนก็บ่ตกดอก ฝนฟ้าก็บ่ตกใส่จักสิออกบ่ออกดอกผักป่าก็ได้ แต่ว่าไฟน่ะคนจุดดีเทิงไฟใหม่เนาะครับเนาะ นี่ล่ะบ่าวกึมก็อยู่ป่าล่ะครับเดี๋ยวสิลองย่างหาก่อนเด้อว่า จักสิมีหรือบ่มีเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งกันเลย จักสิมีหยังหรือบ่มี มีจักสิหมานหยังหรือบ่หมานเดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันครับ โอ้นี่ อันนี้ ฮู้บ่ครับดอกหยังนี่ กินได้เด้อครับนี่ โอ้ข้างเทิงบ่มี หล่นเบิดแล้ว นี่คือ นี่คือต้นแค่หน้าครับเนี่ยเขาเอิ้นต้นแค่หน้าครับ ที่ว่าเขาเจ้าเอาไปปลูกน้ำรีสอร์ทที่นั่นมันได้นี่ เขาหาขุดต้นไปขายนะครับเราที่มีคนรับซื้อครับ นี่ นี่คือแค่หน้านี่ครับนี่คือ ดอกแค่หน้าครับตัวนี้กินได้ครับ เอาไปแกงส้มก็ได้หรือว่าที่ ลวกจิ้มน้ำพริกลวกจิ้มปลาร้าก็ได้ครับ นี่มากึมในเบิ้ง นี่ครับ ดอกพื้นหล่นเต็มเลยครับนี่ แต่ว่าเบากึมบ่เอาดอกเพราะว่าดอกเพิ่น สีเหี่ยวแน่ยังแน่เราล่นโดนแล้วมั้งนะครับเนาะบ่าวกึมก็เลยบ่เอา เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งทางในกันพูดนะครับ สิมีบ่ หลักๆไอ้เป้าหมายบ่าวกึมที่มาบัดนี้คือว่า สิมาหา หา อีพุก หรือว่าบุกนะครับเนาะแล้วก็นอโจดแน่นอเพกแน่ ดอกกระเจียวแน่ ผักติ้วผักเตียวถ้าพ่อก็สิเอา ของกินได้นะครับเนาะ สรุปเอา อันไหนที่กินได้บ่าวกึมเอาเบิดทุกแนวนะครับเนาะ ฝนฟ้าก็บ่ตกดอก แล้งแห้งคือกันเบิดทั่วกับประเทศแล้วมั้งแต่บางหมองเพิ่นก็สิตกอยู่นะครับเนาะแต่แถวบ้านนี่บ่าวกึมบ่ตก มีแต่ตกกัน อ้อมข้างอ้อมแอวบ้านบ่าวกึมไปไปตกทางไหนแล้วฝนฟ้าก็ได้ ถ้าย้อนว่าพืชผักป่าเพิ่นสิออกยอดออก หน่อให้กินเนาะครับเนาะเพราะว่ามันแล้งมันแห้งเหลือเกิน แต่ว่าก็ยังว่าละตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับ ไฟก็ไหม้ไฟไหม้เพิ่นก็เลยปลงยอดปลงหยังใหม่ตัวพืชพันธุ์ก็ได้ คนก็จุดดีแท้ๆบ่มีไผดอกก็สิแม่นซุ่มเฮาซุ่มหมู่เพิ่นหาของป่าหากินหาขายนี่แหละครับ คนจุดป่าก็ได้บ่มีไผดอก ซุ่มดีแท้ๆโอ้กิ้งกือกิ้งกือกิ้งกือ เห็นบ่ครับ ตัวใหญ่เลย กินได้บ่ครับนี่กิ้งกือ กิ้งกือกินได้บ่ถ้ากินได้สิเอากินบ่ได้บ่เอา บ้าบ่แต่เกิดมาบ่เคยกินกิ้งกือจักเทื่อผู้ใดล่ะสิพากินกิ้งกือวะติ <laughs> มาสามคนครับมันมากับไอ้คุณลุงผู้หนึ่งไอ้ไอ้ของไอ้นางเอกบ่าวกึมนั่นล่ะครับหรือว่าลุงเนาะกับเมียเพิ่นผู้หนึ่งไปทางไหนแล้วย่างไปทางไหนแล้วบ่าวกึมมาทีหลังเขานกหนูปูปีดมีว่าเทิงกกไม้กกไหลเพิ่นคือสิย่างเข้าไปทางในพุ่นละครับเข้าไปหาปลาเพกปลาอะไรทางในพุ่นละบ่าวกึมก็สิย่างวนๆอยู่แถวนี้ล่ะจะสิหาหม่องเซลฟี่สวยๆในป่าในดงจังหน่อยสิหมานหยังบ่น้อมื้อนี้ถ้าเบิ่งเด้อบ่าวกึมสิหมานอีหยังแหน่นี่คือปลาเพกปลาโจดครับนี่เนาะนี่เอิ้นหน่อยอ่ะนอเพกนอโจดนั่นแหละสรุปแล้วก็เอิ้นนอเพกนอโจดนั่นแหละเนาะครับเนาะเห็นบ่หมู่เพิ่นซุ่มอันหมู่ผู้เฒ่าเพิ่นขยันเพิ่นบ่อยู่ซื่อเพิ่นก็มาหาจังซี่ล่ะครับนี่นอเพกนอโจดนี่ล่ะหาไปขายเพิ่นหาได้แล้วเพิ่นก็ไปแกะแกะก็เอาใบไม้ใบกุงใบอะไรห่อเนาะครับเนาะขายตลาดห่อละยี่สิบยี่สิบห้าบาทก็ว่าไปอ้อเนาะแยะๆห่อสองห่อผลนี้ค่อยสิแกงอิ่มก็ได้พูดถึงว่าเห็นบ่พอมีอยู่ถ้าดูจิ้มเอาก็พอได้นะครับเนาะมัน <coughs> ครับเห็นบ่เดี๋ยวเพิ่นนอโจดนอโจดเอานอโจดมาแกงวานตัวปลาเท่านี้มันกกไม้ส่วนมากก็จะเป็นไม้ยังล่ะสารพัดไม้ครับแต่ว่าส่วนมากสิเป็นไม้จิกครับไม้จิกไม้กุงไม้ดูแน่จักมันไม้ยังไงล่ะบ่าวคือเกินซื้อบ่ถือนะครับเนาะ เห็ดละโงกไอ้มีได้ครับป่านี่ถ้ายามว่า ยามหมายถึงยามฝนลงฝนหยังยามฤดู เห็ดป่าเห็ดไอ้นี่ออกวันเถาะป่าป่าหมู่นี้ที่มีมีเห็ดออกเลยครับเห็ดละโงกเห็ดละโงกนั่นล่ะสารพัดเห็ดคือกันล่ะ บางคนมาหาไปกินหาได้หลายก็ขายพู้นแหล้ว ผู้ใดหมานเนาะครับเนาะย่างเข้าป่าเข้าดงบ่มีแนวกินแนวอยากบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งเนาะครับเนาะก็ต้องมีสักอย่างหนึ่งล่ะที่กินได้ที่ต้องได้แน่ผักเผือกก็ว่าอันใดก็ว่าไปบรรยากาศดีครับ อยู่ในป่าในดงนี่ สูดโอโซนบริสุทธิ์ เต็มปอดเลย แต่เสียที่แดดอยากร้อนแน่ <laughs> บ่าวกึ่มก็บ่ได้ใส่หมวกซ้ำติหน้าแห้งจากหน้าที่ดำๆแห้งสีดำไปหน้าดำเติมไปกว่าเก่าอีก สร้างซะเนาะครับเนาะดำก็ดำแต่หน้าจิตใจเฮาขาวสะอาดพุ่นแล้วว่าติ <laughs> ต้นอิหยังนั่นบ่แม่นไอ้ไอ้ยาติอิหยังก่อนล่ะบ่แม่นเครือโดไม่รู้ล้มตินี่ ตัดเอาซะบ่เห็นบ่ครับพุ่นเกี่ยวขึ้นไปเทิงๆผมว่าเป็นงูเลย อาจสิเป็น อาจสิเป็นไอ้อิหยังก่อนล่ะเครือโดมไม่รู้ล้มก็อีดีก็ได้เนาะครับเนาะเฮาบ่ฮู้ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักยาโดมไม่รู้ล้มเอาไปดองเหล้าต้มดองเหล้าจอดอยู่ไสเนาะบัดนี้บ่าวกึมย่างวนไปวนมาเลยหลงทิศหลงทางเลยบัดนี้พู้นละไปตั้งหลังอยู่รถพู้นละอยู่ซื่อพู้นละขึ้นบ้านเสียงอีหยังล่ะเสียงจักจั่นครับจักจั่นฮ้องงี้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 แล้วโอ้นี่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 ได้แล้วได้แล้วพ่อนี่เต็มเลยบ่เอาหลายดอก ดอกบุกครับ ดอกบุก นี่ นี่นี่ละโอ้หลายหลายหลายบ่าวกึมสีร่องเอาไปแกง นี่ซ้ำนี่เอาไปจักจักหาดอกกับพ่อครับหลายเลยนี่อืมนี่นี่นี่คักเลย นี่นี่กำลังกินเลยบ่าวกึมในเบิ่งในช่อง YouTube ของช่องของไอ้ อินเดียเนาะครับเนาะนี่ล่ะเพิ่นเอาตัวนี้ล่ะไปแกง ปกติบ่าวกึ่มก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกเด้อแนวนี้ยังมากก็กินต้นเนาะครับเนาะต้นบุกที่เพิ่นออกเป็นต้นขึ้นมาเอาใบเพิ่นกำลังสูบรูปอยู่หั่นไปตัดแกงคือว่าเอา ไปนึ่งบักขามโพเฮ็ดแก้วปลาร้า จิ้มแจ่วปลาร้าแซ่บครับ ตัวเนี้ยบ่เคยกิน แต่ว่านี่ล่ะเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิเอาไปเอาไปลองแกงเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวกึ่มเห็นอยู่ในช่อง YouTube ของนั่นล่ะของประเทศอินเดียนั่นล่ะ เพิ่นแกงกินครับ แต่ว่าเพิ่นแกงคนละ คนละสูตรกับเฮาดอกแต่ว่าบ่าวกึ่มนี่สิแกง เป็นสูตรของไทยนี่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าสิใส่ดอกตัวนี้แกงเนาะครับเนาะนี่ ดอกบุกนั่นล่ะ ว่าเราไปแกงจัก นี่พ่อแล้วพ่อมองเลยนี่เอาจักสามดอกก็พ่อ มาแล้วครับนี่ สองคน ไอ้นางเอกกับ ภรรยาเพื่อน หมานบ่ยานี่ ฮะ เนี่ย ใส่มาดูมาดูดูดู โอ้เป็นบอล ก็ได้หอดอกกระเจียว
โอ้
มัน
มันออกเขามาเอาในเด้ออีพุกนี่
ได้หน่อยแท้
ไม่
โอ้เห็นป่ะครับนี่ ดอกกระเจียว ถ้าฝนตกมันจะออกหลายกว่านี้เลยเนาะ
ปลาอีพุกนะ
ฝนมาตก
เขามาเอามาในเด้อ
อย่าเฮ้ย พี่เต้ยังคนจะเอาไปแกงอยู่เสียวจะ สามดอกอ่ะ เนี่ยอย่าไปซับหัวมันดีล่ะ
อ๋อ
ขุดลงไปแค่น้อยนึงก็เกาหอดบักมันน่ะซับมองบักมัน
นี่บ่ซับขาดได้บ่
เออขุดลงไปอีกก้อนจกมึงดู โว้ยไปซับหัวมันซะหน่อย ขุดลงไปจักหน่อยนะเพราะซับมันบนบักมัน
บักใส่ดอกนี่บ่
เป็นบักไก่อ่ะเห็นบ่
นี่บ่
เออเป็น
ซับขาดเลยนะ
เออ มึงดูหิน
โอ้
ใช่
นี่ดิ
เออนี่ละให้ได้ซ้ำนี่ละ
ได้บ่ได้บุ
ได้ห้วยเอาอีกเอาอีกเอาจักสามดอกพ่อ
เพื่อถีบ
พุ่นดอกงามๆได้สินะเดี๋ยวสิแกงให้กิน โอ้ยบ่เคยมีไผกินได้เฮาประเทศไทยทราบเบิ่งๆบ่เคยเห็น ที่
เจ้าละกินก่อน
บ่เคยเห็นคลิปที่เขาเฮ็ดแกงตัวนี้กินเห็นแต่คลิปต่างประเทศประเทศอินเดียนี่วะ เห็นประเทศอินเดียเขาแกง
นี่ของเขาต้องหามคนละประเทศกัน
อันเดียวกันนี่ละดีละเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิแกงให้กิน รับรอง นี่ นี่มอนจับจับจับ เอาอีกเอาอีก นี่นี่ดอกนี่ โอ้ครับดอกผุนน้ำเด้อ เอาจัก สี่ดอกเผื่อเผื่อไว้เผื่อมันเสียบเฮ้ยเอามาหน่อยสิเนาะสิว่าดิน
มากินน้ำดอก
ป่าว่ากินแล้วเนาะ
<laughs>
เขาอันเลยไปป่าไหนที่
อยากไปได้ดอกกระเจียวแดงไหมป้าได้ออกไป
ดอกเจียวเจียวแดงนี่สิ
ค่ายทหารดิ
เออ
พอแล้ว
พี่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 ได้ละมีอีกบ่ดอกงามๆไหม
คุณอ่ะดอกเจียว
อืม
ไม่ได้กิน
เออเออเออพูดพูด
กระพุก
มามาพี่
ดอกมันไปเบิดเหรอ
อ่อนบ่ล่ะเออนี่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 อู้สวยหรูสวยหรู
ก่อนจะกินแบบโทษหนึ่งหกหกเก่าไว้เนี่ยเด้อ
มันบ่เป็นหยังดอกแต่ต้นมันยังกินได้มันมันบ่มีสารหยังสารมันเป็นชนิดเดียวกัน ต้นกินได้หัวกินได้ ดอกก็ต้องกินได้ได้จักดอกล่ะโอ้เห็นบ่ เท่เท่เท่สี่แล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
ไปกินข้าวเนี่ย
โอ้มันอยู่ซุ่มนี่เด้อจำไว้
กลุ่มเดียวเลย
ซุ่มดอกกระเจียว
เจียวนี่พูด
เลยดอกกระเจียวอยู่เทิงพุ่นหลาย
บ่
เนี่ยได้ก็อยู่เทิงอยู่
สุดสุดพุ่นบ่
สุดแล้วไปไปไป
บ่
ไปยิ่งสุดแล้วไปยิ่งยิ่ง
โอ้ดอกกระเจียวดอกกระเจียวดอกกระเจียวนี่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 โอ้ตั้งดอกหนึ่ง <laughs> เอาขุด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 ถ้าเป็นฝนลงก็เทื่อนึงแห้งๆสิได้พอได้กินอยู่ดอกกระเจียวเนาะ
หลายอยู่ในป่าที่พาไปที่แรกข้างหลาย
ปลาที่เขาเขาเขาที่แรกบ่
เออเป็นแท้เลย
เออที่ได้จำไว้ป้านั่นเทื่อนาที่มาท่านคนบ่ล่ะ
มาแต่เสาเนาะไอ้อีพุกต้นสูงถมหัวกันด้วยนะ
บ่อีพุกใหญ่เนาะ
อืม
ไปแบงได้อีกเย็นไว้รถบ่
น่าขึ้นครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองบ่กุ้งนะ
กุ้งนี่ใส่เหรอน้ำมันมีปะ
เนี่ยมีกุ้งดิ
ใส่มีน้ำอยู่บ่
เอาใส่เจ้าของมาบ่ได้อ่ะ
<laughs>
โอ้พูนบ่หนึ่งคุณ
นี่แม่เพิ่นงามงามยอดเรา
ใส่ไม่เอาแน่เว้ยอุ้ยนี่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 
โอ้เก็บ
ท่วงซื้อๆว่าเก็บผักดอกสะเดาเลยโว้ยไปกินกับลาบไก่ลาบเป็ดกินกับปลาแดกปลาร้าก็แซ่บพี่งามงามงามดอกสะเดาไฟไหม้
ยอดสะเดา
เออดอกสะเดาของยอด <laughs> เว้าผิดยอดยอดสะเดาไม่เป็นดอกสะเดาเอองามงามเลยเนี่ยสะเดาไฟไหม้มันงามตัวงามยอด
ลาบปลาดุกเนาะ
อืมพี่พี่มาเอาพี่น้ำพี่งามงามเลยนี่
เก็บทุกอย่างที่ขวางน่ะ
เก็บไว้เนาะผักมันบ่ได้อย่างหนึ่งเข้าตรงใดอย่างหนึ่งเลย ของแสบเลยเว้ยพูดนะดอกกระเจียว
เฮ้ย
ข้าวอยู่ นี่ซูมอีกเบิ่งซูมอีกเบิ่ง
ใส่ว่าขาว
อู้ดอกกระเจียวเห็นบ่ ใส่บุล่ะ หมดตึ๊บ ขาวๆดอกกระเจียว สับจึ๊บ
ใส่ขวดใส่โคกเลยเด้อนี่เด้อ
ไปหา กบต่อไปหาไงกบต่อ
หาอยู่ทางรถไฟบ่ไงก็บ่
หืม หากินเป็นอยู่ไปซื้อเขาอันนี้
โอ้กบเด้อ
อยากแต่ว่ากบ มันตรงหน้า
หาผักหาหญ้ามันหาง่ายกว่าหากบอีกอะ เอาอย่างอะ ที่ดอกกระเจียวโอ้
โอ้
ยังไงเลยดอกนี่
ดอกกระเจียวไง ปาด อย่าเฝ้าจิ้มเฝ้าจิ้มเฮ็ดโซโล่โซโล่เนี่ยออกกล้องก่อนอู้ ยังหายาก โอ้ ดอกกระเจียวใหญ่ครับนี่
โอ้ยนี่ที่เมา
คู่หนึ่งเลยคู่หนึ่งเลยดอกกระเจียว
ออกต้นม่วง
สุดยอดสุดยอด เออเอาดอกนี้เราเฮ็ดหน้าปกคลิปเดี๋ยวถ่ายก่อน
เปียมันก็ไตออกแล้วมั้ง
เฮ้ยดอกกระเจียวแดง วะ ดอกเดียวเนี่ย
พูนเออ
อันนี้อันนี้ ดอกไอ้ ดอกบุกดอกบุก ต้องขึ้นเจียวไปแกง เฮ้ย
เอ้าแค่นั้นดิ
ดอกเดียวเนี่ย
เออย่างเบิดป่าเห็นดอกเดียว
โอ้ มาเด้อขวนเอ้ย ย่างบดปลาเห็นดอกกระเจียวแดงตั้งดอกหนึ่ง ดอกกระเจียวขาวก็ออกอยู่ว่าท่านหลาย ฝนฟ้าบ่ตก คาดว่าสิตกมือนี้มืออื่นนี่ละฝนก็ได้ เดี๋ยวเก็บภาพก่อนเด้อ ภาพสวยงาม
นี่เด้อบ่อนี่ก็เลยเด้อ